สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราบ๊อบคิมครับแฮ่ไม่ใช่
สวัสดีครับพวกเราบ๊อบคิมคาร์
บาสคิมเขา
บาสคิมครับ
แค่
เออ
ถูกแล้ว
แล้ววีพี่บาสพี่ครับพี่คิมวันนี้คลอดออกมาเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงบ้างครับมีเขาเหงาได้ไง
ครับเราปล่อยไว้ที่ ยี่สิบเก้า เนาะมกราที่ผ่านมาครับ
อ่า
ก็เป็นเวลาเกือบจะหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะเกือบหนึ่งสัปดาห์ที่มีปล่อยมาครับก็
สี่วันเปล่า
ก็วันนั้นประมาณนั้น
ประมาณสี่
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สาม
สี่
สี่ สัปดาห์หนึ่งเออ
เสร็จแล้วไปแล้วเหรอเวลาผ่านไปเร็วครับ เวลาเรื่องที่มีความสุขเวลามักจะผ่านไปเร็วนิดนึงครับ
เออ ใช่ครับ
ก็ปล่อยออกมาแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งเพลงที่เป็น side story ก็คือเอ้ยเป็น side เป็น side side project ครับผม
ใส่บท
side story เฉยเลย
สอนเรียงไปอีก
เออ side project ครับของ เอส บี ไฟว์ นั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว BKC ก็ไม่ได้ใช่วงใหม่อะไรหรอก มันก็คือ side project ที่แยกออกมาจาก เอส บี ไฟว์ ที่เป็น BKC เนี่ยมันก็คือคิมมอนคอปเตอร์เราก็บาร์นั่นเองครับเป็นใช้ตัวย่อของแต่ละคนนะครับ เอามาตั้งเป็นชื่อ side project นี้ครับ
ครับ
และ
ได้ดูเอ็มวง เอ็ม วี เห็นแล้วเป็นยังไงโอเคพอใจไหมกับ มีเขา
พอใจครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นสิ่งที่เรา เลือกกันเองทำกันเองครับ
อืม
แล้วก็ ใส่ทุกอย่างที่มันเป็นตัวเราเข้าไปให้มากที่สุด
อืม
เราทำได้ดีเท่าไหนเราก็ทำให้มันได้ที่สุดเท่าที่เราทำไหว
อืมอันนี้ได้เข้าไปดูไปเช็ควิวยอดวิวอะไรต่างๆที่มา
ก็ก็ดูเรื่อยๆครับแล้ว
เรื่อยๆ
ดูเรื่อยๆครับ
ก็
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อย
ดูเรื่อยๆก็ค่อยๆมาเรื่อยๆครับตามที่เราก็ค่อยๆ
ครับ
ตั้งใจเฝ้ารอแล้วก็เนี่ยครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยช่วยกันอ่าแบบว่าโปรโมทนี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นเพลงที่เราใส่ใจกับมันมากพอสมควรเลยครับมันเป็นเพลงที่ใส่ความเป็นตัวตนของพวกเราสามคนสไตล์การร้องวิธีการร้องความชอบในแนวเพลงเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ๆหลายคนชมแบบ เอ็ม วี น่ารักทั้งคู่พระเอกนางเอกอะไรแบบโอ้ยดู fresh สดใสหน้าเด็กกันหมดเลยยังไง
ครับผม ใช่
ครับ
พี่พาครับ
ครับ
เอ็ม วี น่ารักหลายคนชม
ไม่น่ารัก
เอ็ม วี หน้าเด็กแล้วฮะ
นางเอกอะไรอ่า
แล้ว
เอ
นางเอก
เด็กแล้วเด็ก
วีหน้าเด็ก
สดใส เอ็ม วี นางเอกนาง
ยังเด็กอยู่
ว่าเรายังเด็กอยู่ไงครับ
เลย อ๋อ
ก็ต้องเพิ่มความสดใสที่แบบ
คือรถ
ใช่เออ
ระดับอะไร
ใช่
ลดความสดใสเอ้ยมันต้องเพิ่มความสดใส
เพราะโตโตสุดในวงก็สิบแปดเองครับ
ใช่ บางบางคนก็ยี่สิบห้ามาสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ลิน
<laughs> หยอกเฉยๆหยอกเฉย
คนชมแบบ เอ็ม วี น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง
ครับ
ๆก็
บ้างเอ่ยในฐานะเป็นผู้ถ่ายทอดครับ
ก็ต้องขอบคุณ
ใช่
อ่าพี่ชู่
อืม
พี่ชูกับพี่เติร์ด
ที่ทำเอ็ม วี ออกมาน่ารัก แล้วก็ขอบคุณ story จากพี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดด้วยครับผม
อืม
ก็ถ้าไม่ได้พี่เติร์ดก็อาจจะไม่น่ารักขนาดนี้ก็ได้นะครับผม
ใช่ใช่คือตอนแรกที่เราทำเพลงมาเราก็คิดว่าแบบจะเป็นเรื่องราวแบบว่าเออเหมือนคนที่แบบเหงาเหงาอยู่ที่ห้องมีคนโทรศัพท์เข้ามาแต่ว่าพี่เติร์ดทิลเลเบิร์ดที่มาเขียนบทให้อ่ะเขาก็ตีความเป็นว่าเหมือนเป็นเรื่องราวของในกองถ่ายที่แบบว่ามีแบบบุคลากรในกองถ่ายสามคนที่เราเล่นกันเองก็คือแบบว่า
เออ
พี่คิมนักแสดง
นักแสดง เออแล้วก็ผู้กำกับตากล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบนางเอก
กำกับ
เอ็ม วี คนเดียวกันเป็นเหมือนกองละครซ้อนกองละครที่เราสามคนก็จะเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่า
ถูกต้อง
แย่งแย่งแข่งแข่ง
แย่ง
แย่งแข่งกัน
กันนิดนึงกันซีนกันนู่นนั่นนี่แต่ปรากฏสุดท้ายก็แห้วทั้งคู่เพราะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
กันซีนบ้าง เพราะว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
ลุกลุกลุกส่งลุกรับ
ก็คือเหมือนเรามีส่วนร่วมในส่วนอื่นด้วยไหมใน เอ็ม วี เพลงนี้
จริงๆแล้วถ้านั่นนับเป็นทุกเพลงที่เราเคยทำมาตั้งแต่ เอส บี ไฟว์ เพลงนี้ถือเป็นเพลงที่เรามีส่วนร่วมกันมากที่สุดแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่เราค่อนข้างจะใส่ใจในทุกๆขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการเอ่อคิดคอนเซปต์นะครับผมการเลือกพี่ๆที่สนิทสนมอ่ะมาทำงานด้วยแล้วก็รวมถึงเราใส่สไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเข้าไป
ครับ เพลง เพลงนี้นึกไม่ออกเลย อ่า
ใช่
ในนั้นเยอะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม ที่ครับแฟร์ครับ สำหรับส่วนตัวของเรามีส่วนร่วมหรืออะไรยังไงบ้าง
ครับผมว่าก็เพลงนี้ก็มีส่วนร่วมทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา
ทุกคน
ยังมี passion กับมันทั้งสามคนแล้วก็เราพยายามหาจุดร่วมร่วมร่วมกันเพราะว่าจริงๆแล้วเราสามคนก็สามสไตล์ตอนมันก็แตกต่างจากตอนที่เราเป็น เอส บี ไฟว์ เนาะ เอส บี ไฟว์ ตอนนั้นเราพยายามพูดถึงเนื้อหาความสามัคคีความเป็นหมู่เป็น เอส บี ไฟว์ อะไรก็ตามแต่แต่ว่าพอมันมาเป็น
หมู่มวลหมู่มวล
Side Project เนี้ยเราทั้งสามคนเราอยากจะ represent character และความที่เป็นสิ่งที่มันตัวตนของเรามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มันถึงเกิดมาเป็นสิ่งนี้เกิดมาเป็นเพลงนี้เพราะว่า เพลงนี้ถ้าทุกคนสังเกตดีๆท่อนร้องต่างๆนานาเนี่ยมันถูกวางมาอย่างดีถูกคิดมาอย่างดีก็ต้องได้ได้ในส่วนของความเก่งของพี่ไฮกับพี่ข้าวแล้วก็พี่เจนก็คือวง
ข้าว
Paper Plane แล้วก็ Fellow Fellow ที่เขามาช่วยทำเพลงนี้ให้และที่สำคัญเนี่ยเราสามคนก็คือเราพยายามใส่ไอเดียไปตั้งแต่เริ่มต้นพยายามหาตรงกลางพยายามโยนแบบว่า มาว่าใครชอบอะไรใครชอบอะไรกว่าจะมาเป็นเพลงนี้ได้เราใช้ระยะเวลาประมาณสองปีเหมือนกัน
เลยออกมาแบบ
ใช่
perfect เลยเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้จะมีโชว์ด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับเตรียมตัวความ
ก็ถือว่าเป็นเป็นโชว์สดแบบออฟไลน์ครั้งแรกของพวกเราแล้วกันครับ แล้วก็ก็ถือว่าวันนี้ก็มาโชว์ในรูปแบบสบายๆตามสไตล์เพลงอะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเออในตัวเพลงเองมันมีความผ่อนคลายความสบายๆวันนี้ก็วางคอนเซปต์ไว้ประมาณนี้
ครับ
รวมถึงเดี๋ยวเราเอาเพลงอื่นๆมาโชว์ด้วยครับ
เออแฟนคลับมารอ บี เค ซี เยอะมากวันนี้ข้างล่างครับตรงนี้ด้วยเป็นไงบ้างครับเราแบบว่าเออ
อ๋อผมผมไม่ได้ยินพี่อะ
อ๋อเดี๋ยวได้ยินครับ
อ๋อพี่ได้ยินนะ
ก็ก็ขอบคุณ <laughs> ก็ขอก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่ครับที่ที่ที่มาให้กำลังใจเรานะครับ
ยิ้มกันเลย
แล้วก็ขอบคุณที่ยังเฝ้ารอเราคือเราเนี่ยหายไปพักนึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแยกกันไปเล่นละครทำผลงานทำวงทำอะไรกันมาครับ แล้วก็จู่ๆเราก็โผล่มาเป็นปล่อยซิงเกิลมาร่วมกัน แล้วก็กลับมาทำงานอีกครั้งในร่วมประมาณสองปีนะครับ กับบาสคิมคอปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่แฟนๆเขาก็ยังไม่ลืมแล้วก็ยังคิดถึงมาให้กำลังใจกันครับรวมถึงแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับผมก็ยังให้กำลังใจแล้วก็แบบส่งข้อความมาแบบว่า
ครับผม
cheer up กันเสมอ
ครับ
นะพี่ท็อปมีอะไรอยากจะแบบบอกกับแฟนค
ครับก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เฝ้ารอเอ่อ BKC เนาะ กับโปรเจกต์นี้ก็ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็ฝากทุกคนเป็นอีกแรงหนึ่งช่วยเราผลักดันแล้วกันครับ ผลักดันให้ เพลงมันไปถึงคนหมู่มากด้วยอะไรเงี้ยคือเราสามคนบวกกับทีมงานเราอาจจะทำได้ส่วนหนึ่ง แต่เราก็อยากจะแบบว่า แปะมือกับแฟนคลับ take team tag team ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่บาสหน่อยครับ
กำลังใจอยู่ที่แม่ๆเสมอครับ ก็ นั่นแหละครับ ฝากเพลงด้วยครับ ฝากแชร์ให้อ่าลูกหลานเลนโหลนนะครับปู่ย่าตายายนะครับ ผมให้
อากงอาม่าทวด
อากงอาม่า <laughs> ให้ให้ได้ฟังนะครับ
บรรพบุรุษ
ผมก็ สิ่งที่เราทำอยู่เราก็ตั้งใจอย่างมากนะครับ เราเชื่อว่า หวังว่าทุกคนอาจจะแบ่งใจมาชอบสักกันสักกันหน่อยหนึ่งนะครับ
สักหน่อยหนึ่ง
ยังไงก็ฝากมีเขาเหงาได้ไงด้วยครับ
ครับ
ครับ
เพิ่มเติมมาว่าคือถ้าบอกว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้อยู่นะครับ ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากเอ่อเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณหรือว่าคนรอบข้างคุณกำลังมีภาวะที่กำลังคุยกับคนที่มีเจ้าของหรือคนที่มีแฟนแล้วมาคุยกับเรา แชร์เพลงนี้ไปให้เขาครับผม
ครับ
มีเขาเหงาได้ไง
เฮ้
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับกินครับขอบคุณครับเอาอินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก
ขอบคุณครับ